สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าพารวย ตอนนี้ฟ้าพารวยกับสิพาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่วัดปู่45เด้อค่ะ เพราะว่าปู่45ได้ปล่อยหวยซอง500,000แล้วเด้อค่ะ งวดที่แล้วหวยซอง500,000ปู่เข้า4เด้อค่ะ มีมาสองตัว7กับ4เข้าเด้อค่ะ เลขวิ่งปู่4เด้อค่ะ งวดนี้ก็สิบ่พลาด พาพี่น้องมาเอาแนวทางนำกันเด้อค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 เพื่อเป็นการบ่ให้เสียเวลากับไปรับชมรับฟังกับฟ้าพารวยเลยเด้อค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่พา FC แฟนช่องมาตามเอาแนวทางหวยซอง500,000ค่ะปู่
ขอ
ค่ะ
ร่ำให้รวยมาติดตามแนวทาง
ค่ะ
เลขกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่16เป็นแนวทางดีๆ
ค่ะ
หมู่บ้านนี่แต่ข่อยไป
ค่ะปู่
เลขซ่องประมูลบนเนาะ
ค่ะปู่
ก็ ติดตามเป็นแนวทางกัน
ว่างวดที่แล้วมันเข้าตัวหนึ่งเนาะปู่
บ่เคยพลาดเดินดีข้ามปีมาแล้วสายหลุดสายวิ่งไม่ควรพลาด เลข ประมูล งวดนี้เพิ่นดีเพิ่นให้วิ่ง ให้วิ่งเลย
เน้นให้พร้อมเลยบ่ปู่
ให้เลข แล้วก็จัดมาให้ชุด
ชุดเต็มพร้อมบ่
เดียวแขน 3ตัวตรง
โอ้ ปาดให้สามตัวตรงๆเลย
แขน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ค่ะ
เป็นแนวทางดีๆอีก ก็มาเบิ่งกันสำหรับผู้ชื่นชอบเท่านั้นเด้อเป็นแนวทางเอานี่ก็เลขดับ เลขดับอาจารย์ก็ เอามีไว้เพื่อ คัดตัวเลข คัดตัวเลขในเลขกำลังวันเนาะเลขดับก็มี1ดับบนล่าง5ก็ดับบนล่าง8ดับบนล่างอันนี้ดับตรงตัวไปกลับ
ค่ะ
นี่5005 6226 7447 8338 9559 4114ดับบนล่างเนี่ยดับบนล่างทั้งหมด
ค่ะ
ก็กองสลากไม่มีเลขดับแต่เราทำมาเพื่อลดต้นทุนในแนวทางการคำนวณเลขคิดเลขของอาจารย์เพื่อที่จะหาเนี่ย
<laughs>
ในเลขกำลังวันหาตัวแขนเด็ดๆมา
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางใดก็เข้าดีบางครั้งก็ไม่เข้าเลย บางครั้งก็เข้าแต่บนบางครั้งก็เข้าแต่ล่างบางครั้งก็เข้า3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างบางครั้งก็หายจ่อยคือกัน
แต่โดนๆเนาะปู่มันจั่งหายเนาะค่ะ
กาพิจารณาเอาเป็นแนวทางเฮา มีแนวทางดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะ
ค่ะ
เลขออกที่กองเลขออกที่บางกอกคนบอกที่กองสัตว์คนบอกที่สกลนคร
<laughs> คำคม
เลขออกที่กองสลากเนาะ
<laughs>
บ่ได้ออกอยู่สกลเลย
ว่าปู่สิบ่เว้าแล้วเด้อครับนี่
เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลพิจารณาเอานี่เลขแนวทางประมูล
<laughs> ค่ะ อ้าวพี่น้อง
บนเพิ่นให้มา16เดือน5เดือนพฤษภาคม2565บนเลขซอง ซอง500,000บนวิ่ง2เพิ่นเน้นให้วิ่งเลยงวดเนี่ย
โอ้
เน้นให้วิ่งเลยงวดนี้วิ่ง2บนรอง7เม็ดเดียวตรงๆไม่ต้องกลับบน792พิจารณาเอาเด้อพี่น้องสำหรับสายรูดสายวิ่งสายออกกำลังกายเนาะไม่ควรพลาดเลข2กับเลข7 เพิ่นให้เน้นให้เลข2มาที่นี่เอาอาจารย์ก็แปลให้สำหรับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้งบน้อยก็แล้วแต่เดี๋ยวอาจารย์ก็แปลให้ บางคนอาจสิลืมไปเลยว่า3ตัวนี้ซื้อจังใด
แม่นค่ะ
บางคนก็เต็งโต๊ดบางคนก็ตัดเลน2ตัวท้ายซื่อๆ ก็เลยแปลให้ได้เป็น97
แม่น
92 27นี่เอาแนวทางเลขประมูล
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางดีๆอีกแบบหนึ่ง ตามเลขกำลังวัน ส่วนเลขกำลังวันอยู่เด้ในเลขกำลังวันก็มีครบ
มีอยู่เดะปู่ มี9กับ2อยู่เดะค่ะ
ในเลขกำลังวันนี่เห็นว่านี่
มีเทิง7แหล้ว
92 97นี่มี
โอ้
แล้วก็72นี่ก็มี
นั่น
อยู่ในเลขกำลังวันก็มีนะนี่เด่นดีด้วย
เลขกำลังวันของปู่นี่เดินดีเด้อค่ะ จากที่สังเกตมานี่
เดินดีเดินดี แต่ก็ ผู้เขามาเบิ่งใหม่ๆบ่ทันมีแนวทางกับพิจารณาได้
ค่ะ
กำลังวันจันทร์ใส่ได้ตลอดปี
ตลอดชีพ
วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์คันเฮาเป็นคนบ่ค่อยฝันและอีกอย่างหนึ่งเฮาบ่ค่อยมีแนวทางก็มาเลือกเบิ่งเอาอยู่ในกำลังวันนี้ออกวันใดจังงวดนี้
ค่ะ
เลขออกวันที่16ก็ตรงกับวัน ตรงกับวันจันทร์
วันจันทร์พอดี
แรม2ค่ำเดือน6ปีขานเนาะก็ได้จังซี่ ก็พิจารณาเอา จับไปเป็นแนวทางได้พี่น้อง ชอบไผชอบมันมักไผมักมันก็พิจารณาเอาก็มี
ค่ะ
สรุปเลขประมูลก็ มาแล้วขอให้เป็นเลขโชคลาภเลขดีเลขรวยเลขเด่นเลขดังเลขเฮงเลขบทนี้
ค่ะ
การพิจารณาไป ซื้อรัฐบาลสักใบหนึ่งอาจจะเป็นเลขโชคลาภเนาะอาจจะทำให้เรา
ค่ะ
ร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ก็พิจารณาเอาเด้อ FC เพิ่นก็ให้วิ่งที่2นั่นล่ะสายรูดสายวิ่ง สายออกกำลังกาย วิ่งรูดที่2รองที่7เม็ดเดียว792เนาะแขนอาจารย์ก็มาตัดให้เป็น7เป็น97 92 27พี่น้องเอาเด่นๆให้เรื่อยๆแห้งๆ
ค่ะ เอาปู่คะงวดที่แล้วมีให้เบิ่งบ่คะ
งวดที่แล้ว
ค่ะ
บักกะเพิ่นก็ให้มา3กับ4เพิ่นเจาะมา074บ่เข้าเข้าแต่4คือเพิ่นสิบ่ค่อยเจาะให้ดอก
อ๋อ
แต่ว่าสายหลุดสายวิ่งบ่พลาดดอก
ค่ะ ค่ะ
พิจารณาเอา
ผู้ใดมักวิ่งเด้อค่ะเน้นให้คักๆเลย 2ค่ะ
สายหลุดสายวิ่ง บ่พลาด
งวดนี้
2เลขประมูลล่างกะงวดนี้กะซอง60,000เนี่ยซอง60,000ล่างกะได้ ซอง60,000ล่างเพิ่นก็ให้มา วิ่งล่าง7เม็ดเดียว วิ่งล่าง7เม็ดเดียว6กับ7มาตัวหนึ่งเพิ่นให้วิ่ง7เพิ่นเจาะให้6 7ไม่ต้องกลับแต่อาจารย์ กลับให้เพื่อเป็นการไม่ประมาทกลับให้ 76ถ้าเสียวไปบนเก่า2ใส่2
ค่ะ
6 7แล้วก็เอา7นี่มาใส่7
อ๋อค่ะ
6 7ครึ่งงวดที่แล้วนะ2กับ4เนาะ
ค่ะ
มา1ตัวแล้วเพิ่นเจาะให้4 6มันก็ไปออกบน6 4 2 3ตัวเลยอ่ะกะผู้ทุนหลายก็พิจารณาเอาบนล่างผู้งบหน่อยก็เอาตามแนวทางนี่แหละล่างเป็นล่างบนเป็นบนอ่ะก็มีซ้ำนี้
ค่ะจั่งบ่เบิดเงินหลายเนาะค่ะ
อันนี้ซ่อง
ประหยัดงบของเราไปนำ
500,000 อันนี้ซ่อง500,000อันนี้ซ่อง60,000
เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพี่น้องค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ
แมนแมน
การลงทุนก็มีความเสี่ยงเด้อค่ะ ใช้ดุลพินิจคิดพิจารณาดีๆเด้อค่ะพี่น้อง หวยซอง500,000กับ60,000เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ
ไปตัดเห็ดเอา
สรุปเด้อค่ะนี่หวยซอง500,000ของปู่เด้อค่ะ ปู่45หวยซอง500,000กับสายวิ่งสายรูด หวยซองนี่มาตลอดเด้อค่ะ สายวิ่งงวดที่แล้วก็เข้าเด้อค่ะ4ของปู่งวดนี้ให้มา2กับ7เด้อค่ะ เด่นที่สุดคือ2เด้อค่ะ ปู่ก็ให้3ตัวบนมาเลยค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีปู่บอกว่าให้3ตัวบนมาเลยค่ะ792พี่น้องคะแคปหน้าจอไว้ค่ะ ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อค่ะ ที่เพิ่นมีเมตตามอบหวยซอง500,000มาให้กับ FC แฟนช่องไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ พี่น้องคะ ต่อไปก็เป็นหวยซอง60,000นำเด้อค่ะ เอาผู้ใดยังบ่ได้หวยซอง60,000ก็เอานำกันกับ500,000นี่เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ หวยซอง60,000งวดที่แล้วก็เข้าเด้อค่ะ หวยซอง60,000ปู่มีตัวใดนะปู่หาจื่อบ่ได้ มันมาตัวใดนะปู่
ซ่องล่างซ่องบน
ซองล่างเลยค่ะ
ซ่องล่างมา2กับ4เจาะให้4 6ก็ไปออกบน
ค่ะหัวซองล่างของปู่มา2กับ4เด้อค่ะ อันนี้หวยซองล่างกับซองบนเด้อพี่น้องอย่าสับสนอ่านหัวข้อให้ดีๆเด้อค่ะ หวยซองล่างของปู่งวดที่แล้วมา2กับ4แต่ว่าไปขึ้นบนนะคะ พี่น้องคะงวดนี้ไผที่เข้ามาใหม่ยังบ่ได้ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ นี่หวยซองล่างกับเลขซองบนเด้อค่ะ ซองล่างให้7เด้อค่ะงวดนี้เด่นที่7เลยค่ะ ปู่ก็ให้จับคู่มาให้6 7 7 6ปู่กลับให้พร้อมค่ะเพื่อความบ่ประมาทปู่บอกไผมีงบหลายก็ซื้อบนซื้อล่างเด้อค่ะ พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอไว้ ไปเสี่ยงโชคนำกันในงวดนี้ การลงทุนมีความเสี่ยงเด้อค่ะ พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับฟ้าพารวยในเด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจไปตามหาแนวทาง สูตรหวยคำนวณแม่นๆอาจารย์ดังๆ ความฝันดีๆให้กับ FC แฟนช่องได้ไป เสี่ยงโชคนำกันในงวดนี้ เอาคลิปนี้ก็ให้พี่น้องโชคดีมั่นๆรวยๆเด้อค่ะ ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ